ซามูไรเอ้ยเดอะได
อยู่กับผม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  เย็ดครก ตันปกกำบังว่ะพี่
เดี๋ยว
ผมว่าแม่งยัดมาไอ้เหี้ย กับนิวอยู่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 กับนิว อยู่กับนิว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  ฉีกสิ รออะไรอ่ะ ก็ฉีกสิวะ ไม่เอาแล้วทิ้งนะทิ้งนะทิ้งนะ เฮ้ยมันเอาว่ะมันตามมาเอาว่ะ เฮ้ยแต่มันทิ้งแล้ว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  จะตันกดกำบังนะ เฮ้ยเออสตันโนวันสตันโนวันต้องเรียกว่าสตันโนวัน
ยี่สิบ
เหมือนจะไม่ค่อยเป็นนะเพราะยังปล่อย ลูกน้องแบบ มั่วๆอยู่ มันอยู่ข้างไม้หมู เหมือนจะมีการตันด้วย เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าพับแล้วมันส่องไฟไม่ทัน มันมันเงยหนีก่อน
แล้วก็แค่พับเซฟล่วงหน้าห้าวินาทีคืนแค่นั้น เนี่ย ชิว อ่า
ผมไหนวะนะ
นู่นเลยบนบนรถ
นู่นเลย แสดงว่าโดนสตันโนวัน แน่นอนตรงนี้ เฮ้ย
<laughs> ไม่เอาลงไม่ได้
โอ้มึงไปเอามึงลงมาทำไมเพื่อนโอ้ มึงก็เนาะ
<laughs> โหขึ้นมาเป็นเหลือติดกันมาก
ช่วยมันเอง
โอเคไป อีกเครื่องอยู่ไหนวะ ทำไมพี่เห็นสองเครื่องวะ อ๋ออยู่นู่น โอเค
เออสวยไป เว้ง อ่ะกูฉีกสิ งี้กูก็ฉีกสิวะ ซ้ำมัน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 ซ้ำ เครื่องปั่นเร็ว PeeRit
หาอยู่
เฮ้ย
รอส่องรอส่อง
ไม่ทันอยู่ไกลเกิน
ผมรอช่วย พี่มากันปั่นไกลอยู่
ไปนะวิ่งไปทางบ้านเล็กนะ
คนละทาง ปลอดภัย
มันกลับมาว่ะมันกลับมาว่ะ อีตัวนี้มันกลับมาว่ะ มันเอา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 
ไม่รู้ผมปั่นเครื่องชิวๆ
เฮ้ยมันช่วยเพื่อนไม่ได้พี่มันช่วยเพื่อนไม่ได้
อ้าวไอ้เจ๊กอะ
มาแล้วเจ๊งมาแล้วเจ๊งมาแล้วเจ๊งมาแล้ว
เตรียมบล็อกให้มันด้วย
เอาแน่ แน่มันเอาผมแน่
ไม่เอานิว ให้เมคมันซ่อนไว้ก่อน
บอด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 วิ่งติดกำแพงวิ่งติดกำแพงก็อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยกูอยู่นี่ ไม่เอาว่ะพี่
ไปหาเมคก็ดี
มาเลยครับเปิดประตูรอเสิร์ฟ
ชิวมาก
ตัวไหนวะ
นี่หลังหินเนี่ย วิ่งมาแล้ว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 
ไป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 บล็อกไปบล็อก
เฮ้ยเดี๋ยวมีโนวัน
ไปก่อนละ มึงจะอยู่ไม่อยู่ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยเขาวิ่งมั่วเลยผมว่าได้ไอ้เหี้ยไหนไอ้สัตว์เอ้ย
ผมก็ฝึกหัดนะ